หมอคะได้อ่านข่าวนี้หรือยังคะ
ไหนดูซิเจ้าของใจสลายสุนัขถูกรถชนตาย หลังเด็กแอบเข้าบ้าน เปิดประตูรั้วปล่อยหลุดไป
คุณหมอคิดว่ายังไงบ้างคะข่าวนี้แรงมากเลยเด็กโกหกด้วย
หมอว่าข่าวเนี่ยนะคะ สอนให้พ่อแม่อย่างพวกเราอะห้ามลืมว่าจริงๆแล้วว่าเด็กก็คือเด็กเราอะไม่ควรทิ้งเด็กไว้คนเดียวเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กเนี่ยนอกจากจะทำอันตรายกับคนอื่นได้นะคะ โดยที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรอก เช่นบางทีเนี่ยเด็กๆอาจจะไปจมน้ำตายได้ หรือถ้าคุณหมาเนี่ยเขาดุขึ้นมาเนาะเด็กๆเนี่ยก็จะโดนหมากัดตายได้เหมือนกัน
แล้วในกรณีที่เด็กโกหกล่ะคะ
สองคนนี้ค่ะโกหกเพราะว่าเขาว่าอยากปกปิดอาจจะกลัวความผิด ทุกคนก็จะลงโทษเขาพ่อแม่ก็อาจจะลงโทษเขาเขาเลยพยายามจะปกปิดความผิดไว้ ถ้าเรานะคะอยากส่งเสริมให้ลูกแบบกล้าพูดความจริงมากขึ้น เราก็สามารถส่งเสริมได้ตั้งแต่เด็ก ๆ เหมือนกัน หมอเคยเห็นเคสหนึ่งเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาโยน